ดูลองหยิบแล้วก็วิ่งลงหลุมดิวิ่งพี่ฟองวิ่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 ง วิ่งวิ่ง
ไปตามไปไปตามไป
ตามอยู่ตามอยู่
ตามไปตามไปว้าว
ตามอยู่ ตามอยู่หลุมบกนอก มีลองเลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ตามพี่ฟองมันไม่ตามเอามาต่อยกัน
มาต่อย
เอา
อย่าตีกัน พี่ไม่ห้ามแล้ว พี่มันจะตายแล้วอย่าตีกัน
พี่ห้ามไม่ทัน
ขีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว
คืออะไรอ่ะ กดอะไรได้ไหม ฝนตกในบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำท่วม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 โอ้ยภัยพิบัติภัยพิบัติน้ำท่วมโลก น้ำท่วมโลก
พี่หน่อย
น้ำท่วมโลกเลยหลามล่ะขึ้นที่สูง
พี่หนูอยู่บนหลังคา
อยู่บนหลังคาเหมือนกัน
พี่อะไร
พี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
พี่อย่า จะตายแล้ว
ทำไมน้ำท่วมอ่ะอะไรเนี่ยเราทำไงแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นที่โรงเรียนล่ะ
ไปดูที่โรงเรียน
ดูที่โรงเรียนที่ไงโรงเรียนเนี่ย
ขี่แจ๊สไปขี่แจ๊สไป
ฉลามฉลาม
เฮ้ยน้ำลดแล้วน้ำลดแล้ว
อ่ะรถเหรอ
อ้าว
ไอ้หลามกำลังจะหันหน้ามากัดพี่เลยน้ำลดปั๊บดิ้นกระเดวกระเดวเลย อะไรเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ยจะตกแล้วโรงเรียน
พี่ขี่แจ๊สไปดูกัน
ใช่ขี่เจ็ตไปดูกันดูอยากให้พี่เป็น
หนูไม่เป็นไรเลยพี่
อะไร คลิกใส่ตัวพี่กดคลิกใส่ตัวพี่แล้วก็กดคลิกใส่เครื่องบิน
คลิกอะไรอ่ะ
คลิกซ้ายใส่จรวดโอ้ยว้า ลางไม่ดีอีกแล้ว นาซาเอือ ไหนบอกว่าหนูไม่ตาย เอือ
ไม่ตายหรอก
เกือบตาย เฮ้ยพี่ฟองข้างหลัง
อะไรอ่ะ
กำลังฮิตกันเลยแต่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  เล่นป่าเล่นป่า แต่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  ทำอะไรอะ
รถหู เฮ้ย ไปแล้ว
แต่แล้วล่ะ แต่
ว้ายว้ายแล้วเงา
มาแล้ว
เงา เงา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 เออ
มีสนามเล่นไหมมีสนามเล่นไหม นี่ ขึ้นโชว์
เออเออ
นี่
อย่าแย่งกันเลย
แต่ มันไม่ใช่หลุมโง่ๆแน่นอนพี่ว่านะ
พี่ลองขี่แจ็คเล็ตลงไปดูดิ
ขี่แจ็คเลตลงไปเลยเหรอ
เออ
ขี่แล้วพี่ลงมาแล้วฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
เฮ้ยเควิน สวัสดีเควิน
อ้าวเควินไม่ได้อยู่นู่นหรอ
เควินกลับมาแล้วเอ้ยเควิน เรารู้ว่านายอยู่ในห้องพยาบาลนายเหนื่อยใช่ไหมเรารู้แหละ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เราพานาย
เควินบอกว่าอีกแล้วเหรอ
ไปชมทะเลแล้วเราจะพานายไปชมดินด้วยนะเควินนะ
โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลเควิน
เควินเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเควิน
สบายดีไหม
ได้ยินเราหรือเปล่า ข้างล่างข้างล่างลึกไหม
พี่เราเอาเควินแบบหลายๆอันมาต่อกันในหลุมดีไหม
เควินเล่นหลายอันยังไงวะเควินเป็นคนไม่ใช่สิ่งของพี่ฟอง มันต้องมีของอะไรให้เผาแน่ๆ
เผาปลาได้ไหมพี่
เผาปะโอ้ยรถดับเพลิงมา รถดับเพลิงกำลังมาพี่ฟอง
รอรถดับเพลิงรอรถดับเพลิงปล้นรถดับเพลิงดีกว่าพี่
คนรถเลยเหรอ
ปล้นรถปล้นรถ
เราต้องเผาให้เยอะกว่านี้เราต้องเผาให้เยอะกว่านี้ดูไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีไม่ได้ซื้อมา
มันไงรถดับเพลิงรถดับเพลิงหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนพี่ฟอง
เฮ้ยรถดับเพลิงมาหน้าโรงเรียน
เอ้ยต้องดีใจอะไรเบอร์นั้นวะนั่นแหละขึ้นยังไงอ่ะพี่ฟองไปดับเพลิงแล้ว โอ้ยกูจะตายหมดรถดับเพลิง
หนูยังไม่ขยับนะพี่ขึ้นเจ็ตมาแล้วก็บินมาตกข้างบนเนี่ยเออ
โอ้ย แค่บินถากก็ตายแล้ว เฮ้ยนี่ไงมีนักดับเพลิงนักดับเพลิงอยู่ในโรงเรียนเนี่ยพี่อยู่กับนักดับเพลิงเนี่ยดูว่าพี่อยู่กับนักดับเพลิง
พี่ รถขับยากหน่อย
นักดับเพลิงอยู่ในโรงเรียนไฟไหม้ครับ
ขับยาก รถขับยากนิดหน่อย
แล้วนักดับเพลิงไปแล้วนักดับเพลิงไปแล้วดูซิว่าเขาจะไปดับเพลิงตรงไหน
รถขับยากนิดหน่อย
ดูแล้วเขาไปแล้ว
รถขับยาก
เขาไปแล้วเขาวิ่งไปแล้วนักดับเพลิงเขาวิ่งไปแล้วเขากำลัง
ปาปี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 ปา
เลย ไปแล้วไปแล้วนักดับเพลิงเขาวิ่งไปแล้วเขากำลังจะไปดับไฟที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
แล้วระเบิดดับอะไรอ่ะ
ดับอะไรก็ไม่รู้
ปี๊ปอบปี๊ปอบปี๊ปอบปี๊
แล้วมันมีประโยชน์อะไรวะรถคันนั้นอะ พี่ทำกับนักดับเพลิงแบบนี้ไม่ได้พี่ฟองพอดีพี่กลัวเควินเหงา พี่เควินนายเหงาหรือเปล่า เอาเพื่อนมา เควินนายจะไม่เหงา
ต้องไกลๆหน่อยพี่ต้องไกลๆหน่อย มันจะลงไปได้พอดีเป๊ะๆเออ
เควินเหงาไหม
เฮ้ย งั้นแปลว่า ต้องดับเพลิงไปใส่ลูก
อันนี้หนักเลยนะ พี่ฟอง พี่ฟองอย่าไม่นะเควิน เควิน
เออ เออ
ทิ้งขยะลงไป นี่มันรูอะไรกันเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่ หลุมเบคโฮ
หลุมแบคโฮ ลองหยิบแล้วก็วิ่งลงหลุมดิ ลองได้ไหม
ต้องเสียสละเหรอ
ไหนดูต้องเสียสละมันจะตามหนูลงไปไหมหยิบแล้ววิ่งเลยนะวิ่งพี่ฟองวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง วิ่งวิ่ง
เฮ้ยไปตามไปไปตามไป
ตามอยู่ตามอยู่
ตามไปตามไปว้า
ตามอยู่ มันยังตามอยู่
วตามไป
มันยังตามอยู่พี่ฟอง หลุมปกศพ วิ่งล้อมด้วย
เงี้ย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 
เอาลง ลงลงลงหลุมไปสองแล้ว
เงี้ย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 
ลงหลุมไปสอง
อ้า
มันไม่ตามมันไม่ตามพี่ฟองมันไม่ตามเอามาต่อยกันดิ
เอามาต่อย
เอา
กันอย่าตีกัน พี่ไม่ห้ามแล้วพี่มันจะตายแล้วอย่าตีกัน
พี่ห้ามไม่ทัน มันต่อยกันแตกไปหนึ่ง ตำรวจมา พี่ฟองตำรวจมา พี่ฟอง
ช่วยแล้ว
ไอเด็กชั่ว ตำรวจครับตำรวจไปจับมันเลยครับตำรวจ มีเด็กชั่วข้ามาครับ หนูปาระเบิดใช่ไหม
เฮ้ย
หนูดูสภาพตำรวจ
ตำรวจตายยัง
หนูดูสภาพตำรวจ ตำรวจกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่เลยกูไปแล้วกูไปแล้ว
ตำรวจ
ไปแล้วตำรวจกลับมาก่อนจัดการไอ้เด็กคนนั้นก่อนตำรวจ
ตำรวจไหนตำรวจอ่ะ
ตำรวจ ไปจัดการไอ้เด็กคนนั้นก่อน มันมาแล้วตำรวจ ตำรวจ
เอารถตำรวจไปบังด้วย
ตำรวจกูวิ่งหนีเลย ตำรวจโปรดทราบขนาดนี้โจรได้ล้อมไปหมดแล้วอุ้ยตำรวจมันชนเลยกลัวอะไรขนาดนั้นวะ
พี่
ตามอยู่ตามอยู่ติดตามตำรวจอยู่
มันขับรถชนแล้วหนีมันขับรถชนแล้วหนี
พี่กำลังตามไปอยู่
พี่มีระเปิดไป ตำรวจไปไหนแล้ว
มันหายไป
ตำรวจอะ เดี๋ยวจะลองปาในห้องดูนะว่าตำรวจจะมาไหม
พี่เห็นเควินแล้ว พี่เห็นเควินอยู่ข้างล่างเควินอยู่ข้างล่างนั่นเองตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
ตำรวจมาตำรวจมา
ขโมยรถมันพี่ไปขโมยรถมัน
ตรงไหนตรงไหน
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนรถอยู่หน้าโรงเรียน <laughs> ตำรวจจับหนูอยู่นะ
อันนี้คือตำรวจจับเหรอ
พี่บินตามหนูมาได้ปะ
ได้ กลัวเควินเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะได้ขโมยรถตำรวจได้แบบสบายใจไง
ต้องเป็นคนยังไง
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม